สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 698 นะครับ มีภาพสวยๆ 26 รายการมานำเสนอพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับลายชื่อหมูนะครับ นี่เลยแอดไลน์นี่เลยนะครับ ปึ้งเด้งบักเลยนะครับนี่ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 698 เลยนะครับ รายการที่ 1 เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่ามีความเก่านะครับ มีคราบกุนะครับ มีคราบกุนะ เดี๋ยวอันนี้กลัวจะร่วงอีก เดี๋ยวผมดูว่าข้างหลังมันมีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนมีอะไรมาติดไว้เฉยๆนึกว่ามีเขียนอะไรนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่ 1 รายการที่ 2 เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกโบราณแบบนี้นะครับ เนื้อเหลืองขาวอมเหลืองนะครับ เนื้อมีความเก่านะครับ ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ก็เนื้อผ่านการใช้นะครับ เนื้อค่อนข้างจะมีความเก่านะครับ แต่ไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ พระมันมีค่ากุนะครับ เป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4มาพร้อมกล่องเลยนะครับ น่าจะเป็นพระเกจินะครับ กล่องนี้เป็นดาวแบบนี้เลยนะครับ พระเนื้อออกมีค่าปวกนะครับ ด้านหลังเขามีเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ เผื่อท่านใดรู้เขาจะรู้เลยนะ แต่ผมไม่รู้นะครับเนี่ย อะไรอะไรหูช้างข้างล่างสักอย่างนะครับเนี่ยเป็นยันแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เนื้อออกน้ำมันนิดๆ มีน้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เนี่ยน้ำมือผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรายการที่4นะครับ นี่ดีไม่ร่วงลงล่างเรียบร้อยเลยนะครับยังอยู่ครบนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5จะเป็นผ้าสมเด็จนะครับ องค์โตขึ้นมานิดนึง ฐาน3ชั้น หูบายสีพิมพ์เป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื้อค่อนข้างจะจัดนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างจัดจ้านมาก เนื้อปึกปักเลยนะครับข้างนี้นะครับ หนานะครับ ส่วนสูงข้างนี้ก็จะใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ ผมดูแล้วนะ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เกือบ2นิ้วเลยนะครับ เกินนิ้วครึ่งมานิดนึงนะครับเนี่ย เกินนิ้วครึ่งมาประมาณเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ความกว้างของผ้านะครับ อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ ไม่ทราบที่แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับในครั้งนี้นะครับ มีพระที่พิมพ์ใกล้เคียงคล้ายๆหลวงพ่อฟ้อนนะครับคล้ายๆหลวงพ่อฟ้อนนะ แต่ ผิดถูกขออภัยนะครับพิมพ์คล้ายเฉยๆ ฟันผ่านอยุธยานะครับรายการที่6เป็นพระปิดตานะครับ ออกเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินพิมพ์แปลกดีนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่6รายการที่7เป็นผ้าเนื้อออกใบลานนะครับเป็นพิมพ์ทรงคล้ายๆวัดกลางบางแก้วนะครับหลังเป็นยันแบบนี้ออกเนื้อผงใบลานนะครับผงใบลานนะครับสีดำนะครับนี่สีดำเลยนะครับรายการที่7รายการที่8เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อโบราณเป็นปิดตานะครับพิมพ์ทรงแปลกดีนะครับ คล้ายหลวงพ่อเงินแต่อันนี้ด้านหลังเหมือนหลวงพ่อเงินเลยนะครับมียันนะครับนี่แต่ด้านหน้าเป็นพิมพ์ปิดตาแบบนี้นะครับ ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับ เป็นหมายเลขที่9นะครับ หมายเลขที่10ก็เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับพิมพ์เป็นเอกลักษณ์นะครับมีสาแดงนะครับพังนี้นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับพังนี้นะผมว่าเขาจัดเลยนะ เนื้อดีนะครับนี่ปึ๊กปักเลยนะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระ มีหัวกะโหลกแบบนี้ขุนแผนอุ้มเด็กแล้วมีหัวกะโหลกแบบนี้ถือดาบนะครับผมเคยได้มานะครับเมื่อก่อนอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับสีขาวรายการที่11นะครับ รายการที่11รายการที่12เป็นพระชินราชนะครับเนื้อดินนะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับเป็นดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ หลังเป็นอกเราแล้วก็มีธรรมจักรเขียน24นะครับ2485นะครับเขียนไว้ว่าอย่างนั้นนะครับพศนะครับเนี่ยเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่12นะครับมีกระเทาะนิดนึงนะครับ รายการที่13เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อดินนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับดินหลวงพ่อโหน่งนะครับวัดคลองบาดันนะครับรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับด้านหลังเรียบแบบนี้ไม่ทราบว่าออกที่ไหนหรือเป็นเกจิท่านใดนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงเขาก็ดีมากเลยนะครับค่อนข้างจะผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับรายการที่14 รายการที่15ก็เป็นพิมพ์นางนะครับแต่ข้างบนมีบิ่นไปนิดนะครับด้านหลัง เป็นยันแบบนี้นะครับคล้ายๆจงอางศึกนะครับ สุพรรณบุรีแต่ปลายบิ่นนะครับแต่พิมพ์เขาแปลกดีนะครับพังนี้นะพิมพ์แปลกนะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระพุทธนั่งบัวแบบนี้นะครับ แต่เป็นเนื้อออกดินดำดินผสมใบลานออกดำครับแต่หลังยันแบบนี้ คล้ายนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์คล้ายๆแม่ชีเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เคยเห็นพิมพ์นี้นะครับเป็นรายการที่16นะครับ หลังจานแบบนี้เลยนะครับนี่ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแน่นะครับรายการที่16รายการที่17เป็น พระรอดนะครับเป็นพิมพ์พระรอด หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านออก มีไข่ขึ้นนะครับมีไข่ขึ้น มีไข่ขึ้นทั่วองค์เลยนะครับ มีรูเสียบก้นนะครับนี่เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18ปีกมานะครับไอ้นี่มันคล้ายๆเขาเรียกเป็น เนื้อดินนะครับเขาได้ในน้ำนะเจ้าของผมคล้ายๆว่าก้นหอยแต่ว่า ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะแต่ผมดูว่าเขาเก่าดีนะครับเหมือนพระกุเลยนะครับเป็นรายการที่18นะครับ เป็นของแปลกนะครับอันนี้เป็นของแปลกนะครับรายการที่18นะครับ เขาเรียกอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ผมเคยได้อันเล็กมานะเหมือนมีคนเลี่ยมพลาสติกมีคนเคยปิดไปนะครับเป็นรายการที่18รายการที่19เป็นเศียรฤาษีนะครับเป็นเศียรฤาษีหล่อโลหะเป็นทองฝาบาทนะครับมีจานหลังนะครับ มีจานหลังนะครับก็มียัน2ตัวนะครับ นี่เป็นสายศิลปินนะครับสายศิลป์นะครับเป็น ฤาษีนะครับสวยๆเลยนะครับเศียรฤาษีนะครับเป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับพระนี้เป็นพระที่ออกที่พิษณุโลกนะครับเป็นหล่อฉีดนะครับฉลุซุ้มศิลปะสวยงามนะครับเพราะว่าบางองค์เคยได้มาเขาจะถอดซุ้มได้อันนี้ถอดไม่ได้นะครับแต่ศิลปะดีนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ ผมดูว่าเป็นทองแดงรมดำแต่เขาหล่อได้ดีมากนะครับนี่สวยนะครับหน้าตายิ้มเลยนะครับนี่ ผ่าฉลุซุ้มด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับห้อยคอได้เลยนะครับท่านนับถือพ่อชินราชนะครับรายการที่20รายการที่21เป็นเนื้อปีกเครื่องบินหรือว่าขาปินโตนะครับที่เขาเรียกกันเป็นหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ วัดเดียวกับสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับวัดบางระกำนะครับหลวงปู่แขกนะครับ ชื่อเต็มเขาวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอบางระกำนะครับเป็นแม่โพธิ์ศพนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับหรือบางคนเขาเรียกว่าปีกเครื่องบินนะครับรายการที่21นะครับ บางคนก็เรียกขาปินโตนะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญเสมาทองแดงนะครับ เสมาชินราชทองแดงนะครับ อินโดจีนนะครับอกเราพระวิหารนะครับพ่อชินราชนะครับไม่ได้เขียนพศแต่พิมพ์นี้น่าจะเป็นเหรียญอินโดจีนนะครับเหรียญเสมานะครับรายการที่ 22 รายการที่ 23 อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะครับเป็นฤาษีนะครับฤาษี เดี๋ยวผมอ่านนะเขามีเขียนด้านหน้านะครับแต่ตัวเขาเล็กมาก เป็นฤาษี ทิพเนตร ตาไฟนะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะครับด้านหน้าเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ นี่นะครับฤาษีพิฆเนศตาไฟนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ฤาษีนะครับเป็นรายการที่23ครบนะครับ23รายการนี้องค์ละ200ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ24 25 26และ1ของสะสมนี่ก็รายการละ300ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่24นะครับ เป็นเหรียญนั่งพาหลวงปู่ม่นนะครับวัดเนินตามากสมัยก่อนเหรียญนี้หากันนะครับอันนี้เป็นปี35นะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ม่นนะครับ วัดเนินตามากนะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเพราะเหรียญนี้สวยสมัยก่อน ผมทันนะครับสมัยก่อนหากันอยู่เหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับปี35เหรียญนั่งพานนะครับหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากชลบุรีนะครับ รายการที่25เป็นพระลีลาเป็นพระกุยืนแบบนี้ คนไร้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสายสุโขทัยนะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนสูงของการยืนของลีลานะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับ2นิ้วกว่านิดๆนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับ ยืนอ่อนช้อยนะครับแต่ผมเรียกไม่ออกถูกนะครับว่าเป็นลีลาไหนนะครับเป็นรายการที่25นะครับ300บาทนะครับ รายการที่26ก็300บาทนะครับอันนี้แปลกนะครับเป็น ไอ้จิ๋วนะครับเป็นกุมารด้านหน้าเขียนว่าไอ้จิ๋วนะครับนี่ แล้วก็มีสีผึ้งมีตะกรุดโอ้ คลาสสิกมากเลยนะครับนี่ เขาแกะออกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะครับ เหมือนเขาเป็นตลับอะไรสักอย่างเขาเรียกมา อ๋อเขาเป็นตลับนะครับแต่เขาเอาสกอตเทปใสแปะไว้นะครับเป็นตลับสีผึ้งไอ้จิ๋วนะครับ แต่ว่านี่ด้านข้างนี่ถ้าแกะแล้วเปิดได้นะครับแต่นี้ผมไม่ได้แกะนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในอย่างนี้เขากลัวฝาหายนะครับ เป็นกุมารนะครับไอ้จิ๋วนะครับส่วนสูงของไอ้จิ๋วนะครับอยู่ที่นิ้วเศษๆเลยนะครับ แล้วข้างๆนี่มีตะกรุดนะครับฝั่งซ้ายขวาด้าน หลังด้านข้างด้านล่างครับเป็นสีผึ้งทั้งหมดนะครับ ผมไม่รู้ว่าฝังอะไรไว้บ้างนะครับนี่ ไอ้จิ๋วนะครับไอ้จิ๋ว300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบนะครับ26รายการ1ถึง23องค์ละ200 24 25 26องค์ละ300และนี่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเป็นของสะสมนะครับแต่วันนี้เอาพระมานะครับเป็น เป็นพระพุทธนะครับ แกะจากหยกนะครับ เพราะมีความเย็นนะครับ มีความเย็นและสีสันสวยงามนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทนะครับ ส่วนสูงความกว้างของ นี่ชิ้นนี้นะครับ2 เซนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ เกือบนิ้วนะครับกำลังดีนะครับห้อยคอแต่ว่าเป็นจักรหยกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีความเย็นนะครับ แล้วเขาเหมือนที่ผมใส่อยู่นี่ครับ เพราะผมชอบหยกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นพระแกะจากหยกนะครับ อันนี้หินหยกนะครับ ครบนะครับ 26 รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ